สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 22 พฤศจิกายนนะ คุณได้พลังงาน 3 ดาบนะคะ ตำแหน่งกลับหัวนะคะ ส่วนเขาเป็น Page of Swords นะ วันนี้ถ้าเกิดว่าคู่ไหนที่แบบห่างๆกันแล้วนะคะ มีปัญหากันแบบอาจจะบล็อกกันนะคะ หรือว่า ลดสถานะเลิกคุยกันไปเนี่ยนะ วันนี้นะคะแฟนเก่าคุณเนี่ยนะคะ หรือว่าแฟนที่คุณดิวอยู่ด้วยแล้วมีปัญหาเนี่ยเขาจะแอบส่องแอบดูคุณอยู่นะเขาไม่ค่อยไว้ใจนะคะเขายังห่วงคุณอยู่นะเขา spy นะคะ ตัวคุณเนี่ยนะเริ่มที่จะแบบว่าทำใจได้นะคะ จากความผิดหวังนะคะ หรือว่าปัญหาในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น เริ่มที่จะดีขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะกลับไปคืนดีกับเขาในวันนี้นะไม่มองว่าคู่ไหนที่มีปัญหาเนี่ยก็ยังคงไม่ได้แบบคืนดีกันหรอกนะคะ มันมีพลังงานของ unrequited love เกิดขึ้นอ่ะเหมือนกับมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่แบบว่า เรียกร้องนะคะมากไปในความสัมพันธ์หรืออาจจะเป็นการรักข้างเดียวอะไรแบบนี้ก็ได้ความรักที่ไม่เท่ากันเนาะตรงนี้ก็คือปัญหาของคุณสองคนนะคะ มีพลังงาน trust นะคะ อย่างไรก็ตามถ้าคุณยังมีความเชื่อมั่นอยู่ว่าคุณสองคนยังไปกันได้เนี่ย มันก็ยังพอมีหนทางนะคะ ที่จะกลับมารักกันได้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่ายังรักเขาอยู่ก็อย่าลดความเชื่อมั่นแล้วกัน สักวันหนึ่งก็จะได้ปรับความเข้าใจ แต่อาจจะไม่ใช่วันนี้เนาะแต่วันนี้บอกเลยว่าเขา spy คุณอยู่นะคะ